ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เรามีทริปทะเล ลงเกาะสีชัง วันนี้เนาะรอตอนนี้เรารอคือไต่มารับ เรามาติดตามผลงานกันนะครับ ว่าเพราะว่าเราเลื่อนกันมา2รอบแล้วแต่กับโควิด อันนี้ก็เพิ่งจะมีนะทริปปีนี้สำหรับการลงทะเลก็ฝากติดตามผลงาน พยายามจะหา trophy เอามาให้นานาได้ชมกัน โอเคนะครับ ฝากติดตามผลงานเดี๋ยววันนี้เรามีเหมือนน้าท่านใหม่มากันอยู่2คนเนาะเดี๋ยวค่อยไปทำความรู้จักกัน เดี๋ยวตอนขึ้นเรือแล้วกันนะตอนนี้ให้เขาเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็คือรอไต่มารับอย่างเดียวครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานเล็กๆทีมหน่อมแน้ม โอเคครับผมครับติดตามผลงานครับ
เอ้ย เดี๋ยวกูเห็นมึงนอนบนเรือแล้วกูจะเหยียบให้
จับ
นอนไม่ลุกนะนอนไม่ลุกด้วยนะนอนเคว้ง
มันบอกว่ามันจะโดดน้ำ
เหรอ
ไม่โดดกูโยน เอาเชือกผูกคอไว้อะเชือกไอ้เนี่ยมัดคอไว้อะกันลอย
ฮะพี่หนึ่ง นี่กับข้าวคืออะไร
ก็ดีไงกับข้าวไม่เห็นไง
ทำไมมันมี แกงเสือ
ก็ยอดข้าว
ที่ร้าน
แกงเสือ
มีติดของแปลก
อันนี้นี่นะท่านใหม่แนะนำตัวนิดนึง
ครับชื่อต่อครับผม
อันนี้นะนี่คือกูรู
คุณรูด้านจิ๊กเหรอ
มือ jig อันนี้มือโปรในด้าน jig เหยื่อไอ้นี่ก็มือโปรใน jig เหยื่อในกล่อง
ไม่ใช่อะไรของ
ไอ้นี่มือโปรคือ jig เหยื่อในกล่องในกระเป๋า
เหยื่อ jig
อุปกรณ์ jig ครับ
อุปกรณ์ jig ครับ
เรามาลงทะเลนะครับนี่ผมอยากแนะนำกล่องนี้มากที่สุดแล้วนี่ผมอยากให้ดูนี่ ต้องมีมานะครับ เราต้องติดมานะครับ คือตะกร้อ ใช่อันนี้ก็คือลงทะเลเนี่ยของจริงนะครับอันนี้คือเหยื่อลงทะเลของ
อันนี้ใช้อะไรครับเนี่ย
อ๋อวันนี้ไว้ลอยอินทรี
ไม่
ไงบ้างว่าวันนี้ จะเมาเรือปะ
คิดว่าน่าจะเมาพี่
เหรอเมื่อคืนมึงนอนกี่โมง
4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าตื่นอยู่ประมาณ 7-8 โมง ต้องลุ้นพี่จะเมาไม่เมาแต่เขาว่ามีคลื่น
มันมีอยู่แล้วทะเล
คลื่นแรงเลยพี่
อ๋อมันแต่วันนี้อากาศมันเปิดวันนี้
ครับ
ดูดิมันน่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ต้องลุ้นเนี่ย
นี่ปลากัดดีเชี่ยนะ นอนฟันอยู่เลย
พี่เห็นหน้ามันเลย
ปกตินี่พี่บางไม่ได้เห็นหน้าหรอก
ค่อยหมุน
เข้าได้แล้ว
เอาตัวมาด้วย
นี่มา
ตักผัดพริกให้หน่อยดิ
จะเริ่มเมาแล้วนะ
เอาดีๆคนเขารออยู่
ใช่เหรอ กินยาปะเพิ่มปะ
เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินอยู่นะ
อีกเม็ดหนึ่งเอาปะ มันมียาอยู่ที่ไหนของมึง
ข้าวแรงแล้ว
เดี๋ยวมานี่
วางไว้ เฮ้ยจับโยจับโยจับ
จับโยความลง
จับโยคว่ำร้อยนี่ที
จับโยจับโย จับโยความลง ความตรงข้ามโยดิ เออ มาแล้วเว้ย
เอาฟางมาเนี่ย ข้างตัว
เอาหมดอ่ะ ตัวหมดแล้วใหญ่พอดีทำได้หมด
มาอีกแล้ว
ไหนอะอันนี้นี่ตัวที่อะไร ตีตัวที่อะไร
เหลือสอง
อ๋อโอเคปล่อยลงเลย
เดี๋ยวกูมาแล้วเดี๋ยวบอกกูถึง ทะเลแล้ว
ไม่เสียเที่ยวแล้ว
ตัวที่สองอ่ะพี่ต่อ ตัวที่สอง
เอา ตัวเดียวเหงาเลย เขาได้มาดีเลยเขาได้ตัวเดียวเหงาเลยกู
เขาตกหมึกกัน
ใจเย็นดิ
ฮะ ทำอะไรอยู่
ตก
ตกหมึกกัน
ถ้ากูลงสนามก็บกหมึกหมดทะเลเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย ขึ้น
เดี๋ยว ตกให้เกี่ยวดูหน่อยดีกว่า
เลยอ่ะ
จะปกไม่เป็นมาราคาถูกแล้ว
โอ้เพราะว่า
เนี่ย
สองอันเลยเหรอเนี่ย
แต่ว่าเราออก เรื่องอะไรทาง
แล้ว วาซาบิบีบบีบบีบทำเป็นเส้นทำเป็นเส้น วางทำเป็นเส้นอ่ะเส้นยาวๆนั่นแหละ
เชฟมือใหม่ครับเชฟมือใหม่
นั่นแหละมาแล้ว โอ้เด็ด เออมันต้องวางถอดตะเกียบวางเลย
เชฟมือใหม่ครับ
เชฟมือใหม่ครับเพิ่งหัดแรกครั้งแรกครับ
นี่
ใช่ป่ะพี่ต่อ
ใช่ครับ
ถ่อมตัวอีกแล้ว
ต่อต่อ
ถ่อมตัวอีกแล้วดูฝีมือเขาก่อนครับ นี่ครับ
ถ้าเรียกสดถ้าสดอย่างนี้ก็ลงไปแดกในน้ำทะเลแล้วลงไปแดกในน้ำแล้วนะสดเอา
ใช่ครับ สดวันนี้ก็ต้องลงไปแดกในน้ำนะฮะ
เดี๋ยวจัดจานกัน
วันนี้ต้องลงไปทานในทะเลแล้ว ถ่ายจังเลยตาม ส่งให้กูด้วยนะ
<laughs>
ไม่กูใส่นี่เป็น
นี่หน่อย เป็นดาราเลยครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ หมึก
อ้าวทานได้เลยครับผม
เปิดเลยเปิดเลยเอารอ
เดี๋ยวถ่ายดีๆแล้วให้ส่งให้พี่นะ
เอาเร็วๆตอนกินขอตอนกินหน่อย
ใครโชว์
ใครโชว์ ใครโชว์
เอาเชฟก่อนเลย
เอาเชฟ
เชฟก่อนเลยครับ
เออฮะ
ก่อน
เชฟต่อครับ
เชฟต่ออันนี้สั่งตรงมาเลยเนี่ยสั่งตรงมาจากบางพลี
เชฟต่อมาเองเลยครับ
นี่สั่งตรงมาจากบางพลีเลยเนี่ย
นี่ เราต้องเอาหนวด นี้ก่อนนะฮะ
มันจะมีต่อปากนิดๆ แบ่งมา
สปีดหน่อย
แล้วเกียร์มือกับ
ยอด
สดกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำแล้วอ่ะ
เอา ยอดยอด
มาคนต่อไป
เดี๋ยวไอ้ตามมันจะเข้ามันเลี้ยวหาเลี้ยวเข้าเลย
เอาก่อนพี่เอาก่อน
พี่ตั้มหาเหลี่ยมอยู่พี่ตั้มหาเหลี่ยมอยู่
หาเหลี่ยมอยู่ หาเหลี่ยมลองก่อน
อย่าจิ้มโชยุเยอะนะโอ้โชยุโคตรเค็มเลย
เหรอ
อย่างเงี้ย
เค็มเค็ม
จะหยีเค็มปะเค็มไปเลย
มันต้อง
ต้อง แตะวาซาบิก่อนแล้วก็แตะโชยุนิดนึง
แบบพอดีแล้วจุ่มนิดๆเบาๆอันนั้นเบาไป
ใช่นั่นแหละ
นี่
นิดเดียวนิดเดียว
นั่นแหละ
เบาๆ
นิดเดียว
แค่นั้นแหละ
โชยุมันเค็ม
อืม
เด็ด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 
เดี๋ยวนะ
เด็ดเด็ดพี่ ไอ้แม่งได้
เออ ใช่
ใช่แม่งโดน
ได้ปะ
ต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้เด็กวางนิดนึง
ได้ ไม่น่าจะทันใจเราใช้แบบมือเลยไหมครับ
นิดนึงนิดนึง
หวานหวาน
นิดนึง
วาซาบิ
ต้องได้วาซาบินิดนึงอันนี้เราจะขอกินแบบแต้มวาซาบิอย่าง
ไอเดี๋ยวกินยังวะ
ยังพี่กินก่อนเลย
เดียวนะ
เนี่ยผมเดือดร้อนเนี่ยผมตากล้องเนี่ย
ครับมือเลย
อ้าวนี่นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ตากล้องตากล้อง
ฟังเสียง
โอ้ไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ยไม่ถือกล้องแล้ว
เอากูถือให้มา
นะ
ให้เดียวก่อนเดียวเดียวอะ
เกิดขึ้น
นี่ก็วาซาบิ
เดี๋ยวให้เดียวก่อน
กับ
ซีฟู้ดอ่ะ
เฮ้ยแม่วาซาบิขึ้นจมูก
อะไรอ่ะ
นิดเดียวเองนะเนี่ย
เอา
เลย นี่มือเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริง
อร่อย
อืม
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่อ่ะ
อ่า
อยู่ไหนอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเผื่อใครจะเปลี่ยนแนวกินซีฟู้ดอ่ะ
เนี่ย
มามีครับ
อูมามิ เอครับ ตากูแล้ว
ทำเลย
โดนอยู่ไหน
นี่เลยครับ
แล้วอยู่ไหนอย่า
ซีฟู้ดอยู่ไหนพี่
นี่ครับ ทำอะไรผมไม่ได้ครับ วาซาบิ
ก็
จะหาด้วยที่ไต่
เด็ดอะนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะลองเปลี่ยนแนวน้ำจิ้มซี
อันนี้นะครับ พี่ต่อกำลังกริวครับ
ปิ้งปลาหมึก
ปลาหมึกปิ้ง
หมึกปิ้งครับหมึกปิ้ง
อะไรพี่
ฮะ
เมนูอะไร
หมึก
ปลาหมึก
สะดุ้งไฟ
ปลาหมึกลนเตาแก๊ส
เอาไปก่อนนะ
หมึกสะดุ้งไฟ
หมึกลนเตาแก๊ส
ไหนดูอันนี้หมึก สะดุ้งไฟครับ
หมึกลนเตาแก๊ส
เนื้อมันหวาน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ลอง
มองไม่เห็น
อันนี้แบบเด็ดเลยนะ
อันนี้เด็ดจริงอันนี้เด็ดจริง
เนี่ยอร่อยอร่อย
เด็ดนี้
เนี่ยมันเด็ดจริงเลยแค่สะดุ้งไฟอ่ะ
นี่ถ้ามีหัวเบิร์นจะเด็ดกว่านี้
ใช่ หนังมันจะไหม้ ถ้ามีหัวเลย
ใช่ นะครับรสชาติ
บอกเลยว่าเด็ด
อร่อยเลย
บอกเลยว่าไม่หยุด
มันเหมือนมัน
ยากอยู่ไม่อยู่
หอมผิวไฟหน่อย่ๆมันจะเป็นคน
หอมใช แต่อย่าให้สุกมากนะ
อืม
ถ้าสุกมากเนี่ยไอ้รสชาติความหวานจะหายไปทันที
สายพอเวท
อ๋อ
ถ้าจะเป็นข้างไปทู
เดี๋ยว ระหว่างรอปลาใหญ่ก็ตกปลาเล็กใช่ไหม
ก็ เป็น กับข้าวมื้อเช้าของเรา
ใช่ไหม
ง่วงมาก
ฮะ
ง่วงมาก
จะส่องตากูไม่สู้แสงดูตาตอนนี้มึง
ง่วงมาก
ได้อาหารเช้าเว้ย
โอ้แม่น
พ่อบอกไว้แล้ว
เป็นไงพี่ตั้ม
เปอร์เซ็นต์สูง
ในการ โอ้โห โอ้โหดูขึ้น เกิดอะไรขึ้น เขียว ฮะ นอนเลย ดูคลื่นลมครับ โคตรเป็นใจเลยวันนี้หาที่สอง ไม่สูงเท่าไหร่ครับ แค่2 เมตร เรือเล็กเขาก็ยังอยู่ไม่ได้นะ
2 เมตรเกือบ3 เมตร
ใช่ ฟ้าสวยนะครับแต่ <laughs> ลมไม่สวยเลย ปืนนะครับ ปืน
เอาปลาไปทอดหมดแล้วครับวันนี้
เฮ้ยบ้ามีใส่ถุงไว้แล้วถุงนึง
อะไร
ปลาที่ตกเมื่อคืน
พอได้
มีอีกถุงนึง
เก็บไปแล้วใช่ไหม
ใช่ถุงเล็กๆตัวเท่านี้แหละ
ตัวใหญ่ไหม
ตอดลงไปเลยเรือบนแล้ว
เหลือแล้ว
เมนูอะไรพี่
ปิ้งปลาหมึกครับปลาหมึกย่างเตาแก๊ส
เอ้ย มีคนป่วยด้วยเหรอ
อืม
ซูมคนป่วย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
คนป่วยอดกินอาหารอร่อย
ไม่ใช่มีมึงคนเดียว
ข้างบนกินหัวล่าง
มีคนป่วยคนนึงครับ
ดูความสดของปลาหมึก
ตัง
ฮะ
หายยัง
อันนั้นพี่นอนเล่นสักตื่นนะ
หายแล้ว
นี่ดูความสดของปลาหมึก
มะนาวเลย
ใสๆ วัยรุ่นชอบ
ใจจริงครับ
นะฮะ อืม เอานะ อือหือ
โอเค
นั้นมันของไอ้เดียวกันทาง ก็ไปโยนมันเลยไม่ได้ ไอ้บอสตัวนี้ไม่เคยไปที่ไหนไม่เคยร้องเลยอ่ะดิ้นอย่างเดียวเลยร้อง ไอ้เมย์ที่อยู่ในกระเป๋าผมนะพี่โยนก็โยน อะไรนะ พี่โยนก็โยนไปเลยนะ
ว่ามาว่า
ไหวยังไง ไปมาครับ
ผมเป็นคนไม่กิน ไม่กินดิบไม่กินซีฟู้ดขอทะเลกินแต่ปลา
ลมไม่เป็นใจ
เนี่ยเหรอ
สายก็น้อยเกินไป
ผมเอาได้ไหมล่ะไม่เอา
แบ่งกันไปกูเอาด้วยกูจะเอาไปทอดกินวันเนี้ย
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสากจากบล็อก fail วันนี้ fail นะเพราะว่าเจอลม มาเกาะสีชังครั้งนี้นี่เจอลมขึ้น3 เมตรเอ้ย2 เมตรอ่ะโอ้โห วันนี้ผมแย่เลยบอกเลยว่าผมขนาดผมแม่งยังหายาแก้เมาเรือกินเลยอ่ะ ปลานี่ไม่ต้องพูดถึง ได้แต่เป็นปลาเล็กก็ถือว่า fail แล้วกันแต่กลางคืนสนุกตรงที่ได้หมึกตกหมึกสนุกหมึกสวยสวยมาก หมึกนี่ทำเหยื่อไม่ได้อ่ะต้องมาแลกกินกันนะครับวันนี้ถือว่าโอเค
ต้อนรับสมาชิกใหม่
ต้อนรับสมาชิกใหม่ถือว่ารับน้องไปมีน้องใหม่มากัน2
เออ
ท่าน
สองคน
มาถือว่า
มีนี่ เดียว
มาเดี่ยว
กับพี่
เดียวเดียวได้ไม่ใช่กระบี่เดียวดายนะเดียวเดียวดาย
ใช่ กับพี่เลยนะ
กับพี่ แก ชื่อพี่อะไรนะพี่ต่
ต่อ พี่ต่อ
อเป็นเชฟฝีมือ
เชฟต่อ
มันมีอยู่ในคลิปแกทำอาหาร แล่ปลาหมึกอะไรแกฝีมือยอมรับว่าแกทำสะอาดมากอร่อยอร่อยถือว่าสนุก ถือว่าเป็นคลายเครียดแล้วกันเราอย่าไปมองกันที่ผลงานแล้วกันเราถือว่ามาพักผ่อนมา
อ่า
relax มา แชร์กันให้เพื่อนๆได้ดูกันกับทีมงานเล็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะพี่ต่ออาจจะพาเราไป
เออ
jig เหยื่อก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมอาจจะไป jig เต็มตัวเลยเพราะว่าทุกรอบไปก็เน้นไปแนวๆแบบตกหน้าดินแล้วก็ไปแจม jig แบบมั่วๆตอนนี้ก็คือจะไป jig เต็มตัวเลยคือแบบไม่เอาหน้าดินละไป jig โดยตรงเลย ก็ลองดูกันนะครับว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวแกติดต่อมาอีกทีนึงโอเคครับรอบนี้ก็ถือว่า
อ่า
สนุกนะช่วงถือว่าสนุกแล้วกัน มันก็สนุกอยู่แหละ แต่ก็เมาเรือนิดหน่อยผมรอบนี้ผมบอกเลยว่าคลื่นแรงมากมี เสียงคลื่นเสียงน้ำนี่คือเปียก <laughs> เปียกอยู่บนเรือยังเปียก คลื่นแรงลมแรงครับ
เอาลองดูในคลิปนะครับถ่ายมาแล้ว
แต่ ฝนไม่มีนะฟ้าโล่งโปร่ง แต่ลมใต้ลมมาทางใต้ก็โอเครอบนี้ถือว่า เฟลไปแล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับทีมงานหน่อมแน้ม ฟิชชิ่ง รอบหน้าค่อยมาดูกันว่า จะหมูหรือชากับการ jigging เต็มตัว กับอุปกรณ์ที่ถือว่า ยังไงดีไม่ใช่ฝีมืออะ มีแค่ไหนอะใช้แค่นั้น
ฝึกหัดอะ
ฝึกหัด ก็คือจะได้ jig จริงๆอ่ะ jig เหยื่อเขาเนี่ยจะ jig เหยื่อเขาเนี่ย
อ่า
<laughs> จะได้ใช้จริงกับ jig เหยื่อเขาเนี่ยโอเคครับผม
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ก็ปิด เจอกันคลิปหน้าครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ส่วนใหญ่ซื้อซีฟู้ดมั่งไม่ค่อย
เดี๋ยวดูกล้องหน่อยพี่